สวัสดีผู้ปกครองนะคะ และนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูณัฐการอยู่กิ่มค่ะ หรือเรียกว่าคุณ Kru Noey ก็ได้นะคะ วันนี้คุณ Kru Noey จะมาสอนในเรื่องหลักการฟังเพลงค่ะ จะเป็นยังไงลองไปฟังกันเลยค่ะ หลักการฟังเพลงนะคะ การฟังเพลงเป็นการแสดงออกถึงความรับรู้ ความไพเราะและอารมณ์ของความรู้สึกที่เราฟังเพลงนั้นนะคะ เช่น บางคนฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกสนุกสนานจัง แต่ทำไมบางคนฟังแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยตรงนี้ไหมคะ ค่ะ เรามีหลักการนะคะในการฟังเพลงอยู่ทั้งหมด 8 ประเภทด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
หลักการฟังเพลงมีด้วยกัน 8 ข้อด้วยกันนะคะ 1. มีสมาธิในการฟังเพลงทุกครั้งค่ะ 2. ก่อนการฟังเพลงควรทราบชื่อผู้ประพันธ์และนักร้อง 3. สามารถบอกความหมายของเพลงและความรู้สึกเมื่อฟังเพลงได้ 4. ควรฟังเพลงบ่อยๆ เพื่อฝึกทักษะการตีความหมายอารมณ์ จังหวะ และทำนองของเพลง 5. ผู้ฟังควรทราบว่าเพลงมีจังหวะช้าหรือเร็ว มีทำนองเป็นอย่างไร มีการประสานเสียงหรือไม่ ข้อ 6 ค่ะ ผู้ฟังสามารถบอกได้ว่ารูปแบบของเพลงมีทั้งหมดกี่ท่อน เพลงซ้ำหรือเปลี่ยนทำนองในแต่ละท่อนเพลงหรือไม่ ข้อที่ 7 ค่ะ ผู้ฟังสามารถบอกได้ว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นในเพลงนั้นสอดคล้องกับจังหวะหรือเนื้อร้องหรือไม่นะคะ ข้อสุดท้ายข้อ 8 ค่ะ ผู้ฟังสามารถบอกได้ว่าเพลงมีลักษณะเด่นอย่างไรค่ะ